สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 21-27 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายพร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจดังนี้ วันที่ 21-23 มิถุนายน 2564 ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพ.ศ. 2564 ณ สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จำนวน 10 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา โรงเรียนนาฮีนุเคราะห์ โรงเรียนทุ่งท่าทาลี่ ดอนกลางสามัคคี โรงเรียนบ้านคำโคนสว่าง โรงเรียนบ้านหนองหมื่น โรงเรียนเวียงคำวิทยาคาร โรงเรียนพระธาตุบางพวนวิทยา โรงเรียนสังคมวิทยา โรงเรียนบ้านหนองบ่อ โรงเรียนบ้านนาโพ เพื่อเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้แก่ยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยมีนางวาสนาฤทธาภัยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย นางมยุราสุขนอกนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นผู้นำคณะตรวจประเมินดังกล่าว ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเคร่งครัด วันที่ 23 มิถุนายน 2564 เวลา 9:25 น.นางสาวอัชราพรคนมั่น นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจประเมินโรงงานในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ตามแผนมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับสถานประกอบกิจการโรงงาน ณ สถานประกอบกิจการพื้นที่จังหวัดหนองคาย จำนวน 2 แห่ง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเคร่งครัด วันที่ 25 มิถุนายน 2564 ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพ.ศ. 2564 สำหรับสถานศึกษาที่เคยได้รับรางวัลดีเด่น ตั้งแต่ปีที่ 1 ขึ้นไป จำนวน 6 แห่ง ได้แก่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย โรงเรียนชุมชนบ้านปะโค โรงเรียนชุมชนบ้านถอน โรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ โรงเรียนพันพร้าว โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้แก่ยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ณ ห้องไกล่เกลี่ย 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนางสุริรัตน์จันทมา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย เป็นผู้นำคณะตรวจประเมินดังกล่าว ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเคร่งครัด
ก่อนจบรายการในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และฝากติดตามช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงแรงงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ